ถามบอกเรื่องนี้ใช้ตรงไหนวะไม่ได้ใช้อ้าวไม่ใช้แล้วเข้ามาทำไม นี่มนออกไป นะไม่ใช้ป่ะเรื่องนี้ล่ะเรื่องนี้ อะไรไอ้เรื่องนี้เขียนมาทำไมเยอะแยะ ที่ตรงนี้ไปใช้มาเปล่าครับเปล่าแล้วใส่มาทำไม แล้วคนต้องกลัวกับอะไรบทที่สองว่ามันไม่ถึง100 หน้าตามที่อาจารย์อยากได้ใครอยากได้วะเนี่ย ไม่รู้ใครอยากได้ บทที่สองเนี่ย เขาต้องการจะรู้เพียงว่าเอ็งไปเอางานไปเอาทฤษฎีของใครมา ไปเอาหลักการอะไรมาเช่นถ้าพูดถึงว่าฉันกำลังจะดูซิว่า เรื่องเด็กเราเนี่ยมีความคิด สร้างสรรค์ก็แค่ไหน มีครีเอทีฟแค่ไหน เราบอกว่าเธอจะเล่นทฤษฎีสร้างสรรค์ของใครอ่ะ สมมติมีคนพูดถึงทฤษฎีสร้างสรรค์ 4-5 คน ว่าคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ต้องประกอบด้วย1 2 3อีกคนบอกมีไม่1 2 3แต่มี A B C อีกคนบอกไม่ใช่ต้อง X Y Z คุณก็มองสิว่าเอาแล้วเด็กเราเนี่ยมันใช่อันไหนดี หรือไม่เอาเราจะใช้1 A และ Z ก็ตามใจเราบอกเนี่ยมันเหมาะ เราก็เอามา เราก็ให้เขาเห็นว่าเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคนมันมองอย่างนี้อย่างนี้ มันแปลว่าอย่างนี้อย่างนี้ถ้าจะวัดต้องวัดแบบนี้แบบนี้ แต่ของฉันเนี่ยจะเป็นกาญจนาโมเดล เพราะมันทำไมเพราะมันต้องฉันจะเอาที่มันสอดคล้องกับใครคะ กับบริบทในของเรา เราก็ดึงมาของฉันนะต้องวัดอย่างนี้ ฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้แต่มีที่อ้างอิงไหมมีเห็นไหมคะ เพราะในบทที่สองจะมีทฤษฎีของ3คนนี้ จะมีเรื่องอะไรอีกจะมีเรื่องบริบทของโรงเรียนที่เรากำลังจะไปเล่นด้วยแค่นั้นแหละตัวเอาแค่นั้นพอ อย่างอื่นไม่ต้องเอาแล้วไปขนมันทำไมเยอะแยะก็ไม่ได้ใช้ แล้วไปใช้จริงๆไปใช้ตรงไหน เครื่องมือเก็บข้อมูล วิธีการเก็บข้อมูลเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาเป็นร้อยเป็นพันหน้า อาจจะมีสัก10 หน้ามีสัก5 หน้าก็ได้ แต่ขอให้มันครบอะไร ครบถ้วนกระบวนความในสิ่งที่เราเอามาใช้ในการวิจัยครั้งนี้ นะคะเป็นตัวฐานในการทำวิจัยครั้งนี้เอามาแค่นี้ แล้วไปเห็นในร้อยหน้าก็โอ้อยากได้แบบร้อยหน้าไม่รู้จะเอามาทำอะไรไอ้คนอ่านก็ขี้เกียจอ่าน แต่อยากเอามาก็ให้เอามานะ แล้วก็มาตัดตอนหลัง นะคะก็ ไม่ได้เราอาจารย์เก็บไว้ก่อนยังไงเดี๋ยวผมเผื่อใช้หนูเผื่อใช้แถวๆนี้แหละ นะคะ นะต้องอ้างอิงหลักการนะคะเพราะไม่งั้นแล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงเราเนี่ยมันเชื่อได้อะ การจนาโมเดลที่เราเองฉันจะเชื่อได้ไหมเนี่ยไม่เห็นมีหลักการอะไรมาอ้างอิงว่าทำไมตรงนี้ทำไมตรงนั้นมันดี มันต้องมีนะคะ บทที่สองจึงสำคัญตรงนี้แต่ไม่ใช่บทที่สองแบบร้อยหน้าพันหน้า นะคะเอามาเท่าที่ใช้ อะไรไม่ได้ใช้นะเวลาทำเสร็จแล้วเห็นบทที่สองบอกอันนี้ก็ไม่มีนั่นก็ไม่ใช้นั่นก็ไม่เอาออกไป ไม่ต้องใส่นะคะ อยากจะเล่นเรื่องผู้ เรื่องของโรงเรียนเป็นฐานเนี่ยนะวิจัยเรื่องของโรงเรียนเป็นฐาน การบริหารจัดการโดยใช้มีไหมก็ต้อง ผู้วิจัยจะแสดงให้เห็นได้ไงว่าฉันเนี่ยรู้เรื่อง การบริหารจัดการแบบใช้โรงเรียนเป็นฐานมันต้องอยู่ในไหน อยู่ในบทที่สอง นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันจะนิยามอะไรต่ออะไรมันก็มา โรงเรียนเป็นฐานแปลว่าเนี่ยนิยามเนี่ย ก็คือเอามาจากตรงนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะไม่เชื่อถือคนเดียวบอกเอาคนเนี้ยคนเดียวเหรอแล้วคนอื่นดีกว่านี้มีไหมไม่แน่อาจจะมี จึงจะมีประมาณ 2-3 คน นิยามเนี่ยไปเอามาที10 คนเอามาทำอะไร10 คน แล้วก็ซ้ำกันอยู่นั่นแหละ 2-3 คนที่มันต่างๆกันเอาอะไรที่มันต่างกันบ้างเหมือนกันบ้างมานิยามโอเค จะไล่ลงแล้วใช่ไหมยังไม่ลง นะคะโอเคได้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการที่เป็นไปตามหลักการนะคะหนึ่งก็ต้องมีที่มาที่ไป นะคะก็เหมือนหลักการและเหตุผลนั่นแหละนะคะ วิธีเขียน ก็จะบอกวิเคราะห์สภาพปัญหาระบุผลเสียเนี่ยถ้าไม่ทำมันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าทำแล้วมันจะดีอย่างนี้ นะคะถ้าทำจะดีอย่างนี้ต้องเอาหลักการนี้มาใช้และวิธีการต้องเป็นอย่างนี้คือหลักการและเหตุผลเขียนปั๊บเนี่ยเห็นการวิจัยของท่านเนี่ยทะลุปลุกโปร่งเนี่ยท่านทำอะไรทำกับใครทำเมื่อไหร่ทำที่ไหนอยากได้อะไรนะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยนิยามศัพท์นี่ไง ท่านอยาก นิยามศัพท์เอามาจากไหนคิดเอง นิยามศัพท์เอามาจากไหนไปเอามาจากพจนานุกรมไม่เอา นิยามศัพท์ต้องไปเอามาจาก หลักการทฤษฎีที่เกี่ยวข้องแล้วมา ต้องกินเข้าไปก่อน กินแล้วก็ทำไม ย่อย แล้วถึงเอาออกมาเป็นนิยามศัพท์มันถึงจะเอาไปใช้ บำรุงร่างกายได้ กินยังไม่ทันย่อยเราออกมาแล้ว นะไปเที่ยวไม่ได้ตรงนี้นะคะต้องเป็นตัวที่ดูความสอดคล้องและเอามานิยามให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราทำนะกำหนดขอบเขตงานระบุประโยชน์อะไรพวกนี้ต้องมีหมด นะคะ นี่อีกอันหนึ่งเรามาดูนี้เดี๋ยวไปอ่านเอาเองแล้วกัน สถิติทดสอบก็พูดให้ฟังนิดพูดนิดหน่อย นะคะนิดหน่อย แบบแผนการวิจัยก็อาจจะมีผสมผสานกันมีหลายแบบนะคะ มีเชิงสำรวจ สำรวจเซอร์เวย์หาความสัมพันธ์ ดูพัฒนาการศึกษาเฉพาะกรณี วิจัยเชิงบรรยายก็ได้ สร้างนวัตกรรม ส่วนใหญ่เราก็จะทำการวิจัยเชิงทดลอง อยากให้ใช้คำว่ากึ่งทดลองนะคะ เพราะเราใช้สถานการณ์เป็นไง สภาพจริงใช่ไหม มีไหมคะที่เอาคนมาผสมผสมกัน แล้วก็ สุ่มอ่ะมีไหมมีใครทำมั่ง ถามจริงอ่ะ ไม่มีหรอกส่วนใหญ่ใช้อะไร ห้องเรียนโรงเรียน นะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ให้เข้าใจซะว่านั่นคือการกึ่งทดลอง มีการจัดกระทำกับตัวแปรและในขณะเดียวกันก็มีธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ก็คือการจัดห้อง โรงเรียนที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติพวกนี้จะไม่ใช่ทดลองแท้จริงจะเป็นเรียกว่ากึ่งทดลองนะคะ อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องถามว่าอย่างนี้ดีไหม ฮะ ทดลองแล้วก็วัด แล้วมันจะรู้ได้ไงมันดีไม่ดีอ่ะ ก็ต้องรู้จักออกแบบให้ดีเนี่ยนะคะ นี่ดีขึ้นมาหน่อยนึง นะมี pre-test post-test แต่รู้ได้ไงว่า x ตัวเนี้ยหรือว่าวิธีการนี้มันดีกว่าอีกวิธีการนึง วิธีการใหม่ที่เอาขึ้นมาดีกว่าวิธีการเดิมรู้ได้ไง งั้นพวกนี้มันก็ไม่ค่อยดีดีไซน์มันก็จะเป็นตัวหนึ่งนะคะ งั้นอย่างน้อยก็ต้องมีสัก สองกลุ่ม นะถ้าทำไม่ได้ให้ดีก็ทำแบบนี้เลย ก็คือมีทั้งสองกลุ่ม นะคะกลุ่มธรรมชาติทั่วๆไปกลุ่มธรรมชาติทั่วๆไปเนี่ย อาจารย์ก็อย่าใช้กลุ่มของอาจารย์ อาจารย์ไปวัดใคร ไปวัดเด็กที่อื่นน่ะที่เขาใช้การเรียนการสอนปกติธรรมดา นั่นแหละเป็นตัวกลุ่มควบคุมของเรา และตัวของเราเราก็ใช้ของเราไป นะคะแล้วก็ดูซิ pre-test ของเขาเป็นไง post-test เป็นไง แล้วอย่างเงี้ยถ้ากรณีอย่างนี้ก็อย่าไป ถ้าทำให้ดีใช้ ANCOVA ซะ นะไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวนี้สถิติติ้งเข้าไปในไหน พิมพ์เข้าไปในไหนคะ SPSS ไม่ถึงนาทีออกมาแล้ว นะ อย่างเงี้ย สน.ที่เป็นทางด้านนี้ก็มีก็ ช่วยกัน นั้นต้องสร้างการช่วยกันระหว่างสน.ด้วยกัน นะคะสร้างเครือข่ายไว้ ใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครเป็นเรื่องไหนใครเก่งเรื่องไหนก็ช่วยกันเรื่องนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำทุกขั้นตอนเองนะ วิเคราะห์ข้อมูลไม่เป็นให้ชาวบ้านวิเคราะห์ให้ เอาขนมไปให้สักหน่อยก็พอแล้ว ไม่ได้ยากได้เย็น อย่างนี้ก็ดีฮะวัดหลายๆครั้ง นะคะ ที่เอามาให้เห็นเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะคะจริงๆแล้วก็ทำอยู่ เนี่ยสมมุติว่าเราบอกว่าเด็ก จะมีการ ให้ เทรนแล้วมันจะเปลี่ยนไหม ก่อนวัดก่อนจะเทรนลองวัดมาหลายๆครั้งสิ แล้วเอาไปเข้าค่าย หลังจากเข้าค่ายไปดูสิเข้าค่ายออกมา สัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์3 สัปดาห์มันเปลี่ยนไหม มันไปพีคอยู่ตรงไหน แล้วเรายังมีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วก็เอามาทำวิจัยต่อได้ นะคะ นั้นก็จะมีวิธีการทั้งหลายวิธีการพวกนี้เป็นวิธีการง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าดีไซน์ให้เป็นนะคะ จบ มีอะไรจะถามไหมจะบังอาจถามอะไรมั่ง <laughs> นะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรถามก็นอกรอบได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมคิดว่าเป็นโชคดีของพวกเราที่วันนี้ท่านวิทยากรท่านเข้าใจบทบาทของเรือเทศ เท่าๆกับพวกเราทีเดียว ครับการวิจัยในวันนี้เราได้ทั้งระบบคิดและก็แนวทางเพื่อการวิจัยเพื่อพัฒนาการนิเทศผมว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่มีพื้นฐานอยู่ทุกคนก็เห็นแนวทางที่ชัดเจนขึ้นก็หวังว่าในโอกาสต่อไปคงจะได้กรุณาให้กับพวกเราในคณะศึกษาเทศต่อไปเพื่อจะได้ผลงานที่ดียิ่งขึ้นในโอกาสนี้ครับใครจะขอเรียนเชิญท่านรองประเวศ กลับศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขต2ครับได้เป็นตัวแทนมอบของที่ระลึกครับเรียนเชิญครับ ครับและผมขอเรียนต่อพวกเราสี่เรื่องสั้นๆครับเรื่องที่หนึ่งเดี๋ยวย้ำหลังจากรับประทานอาหารว่างแล้วก็แยกเป็นสองห้องห้องนี้บงกฎรัฐหนึ่งผู้นำเสนอสี่ท่านห้องถัดไปบงกฎรัฐสองผู้นำเสนอห้าท่านท่านสามารถเข้าได้ทั้งสองห้องหรือจะเข้าบางส่วนของแต่ละห้องก็ได้เต็มที่ โดยมีการนำเสนอของความนามผู้นำเสนอว่าทั้งเสนอแลกเปลี่ยนและวิพากษ์ต่อท่านไม่ควรเกิน30นาที หลังจากนั้นข้อที่สองครับเรานัดพบที่นี้เวลา 18 นาฬิกา แต่งตัวไม้สวยเครื่องสำอางเห็นซื้อกันเยอะแล้วก็ใช้ให้สักครึ่งหนึ่งก่อน ยายเรื่องสำคัญสองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องศูนย์พัฒนาการนิเทศโดยท่านอาจารย์ประกอบมณีโรจน์เรื่องที่สองหลักเกณฑ์และวิธีการการขอเวียนมีวิทยาฐานะโดยดร.กิติกรคำพีรปรีชา ก็คงจะต้องเริ่มตั้งแต่ 9 โมงตรงเรียนเชิญพรุ่งนี้นะครับ มีหลายท่านที่มาไม่ทันตอนเช้าถามผมว่าแล้วเลิกตีเท่าไหร่พรุ่งนี้เราคงไม่เน้นพิธีปิดเราเน้นเรื่องกินข้าวเที่ยงเสร็จกลับบ้าน นะครับเชิญรับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวแยกเข้าห้องครับเชิญครับ